ครับ มื้อนี้ ไอ้กบนาเพิ่นสิมา ขอโชคกับแม่ฮันนี่นะครับ งวดวันที่ 1 ธันวา 2564 ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้น นำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด
221
ฮะ
221
221อีกแล้ว 221อีกแล้วครับ ฝาน้ำแดง 221 ครับ
มื้อนี้ครับ วันที่ 27 วันพระที่ 2 ของทุกงวดครับ ผมมาขอโชคครับ แม่ฮันนี่ครับ ผมคิดว่า ขนคิงลุกตั้งแต่มาครับ หรือว่าสิหนาวบ่ <laughs> แต่หนาวเด้ครับ มื้อนี้หนาว หนาวมากเลย งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ เลขบอลครับ ผมจับบอลได้ 57 กันละก็เลขธูปครับ 761 เข้าทั้งสามตัว เข้าทั้งสองตัว ทั้งบนทั้งล่างครับ เข้าทั้งสองเลย งวดนี้ กะขอแม่ครับ เผื่อลาวให้โชคนะครับเนาะ เดี๋ยวลุ้นครับ เผื่อลาวให้ทั้งบนทั้งล่างอีก ลอตเตอรี่ก็ถืกได้งวดที่แล้ว งวดนี้บ่แน่ครับ ขอให้ทุกคนครับ มีโชค ได้โชคกับแม่ฮันนี่ บ่ว่าจะซื้อเลขลอตเตอรี่เลขใดครับ ขอให้ถูกนะครับเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นเลขงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ครับ เผื่อแม่ลาวให้โชคอีก รู้สึกว่าตะหงิดตะหงิดเหมือนแม่ลาวจะให้เด้ แปลกๆ ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปครับ เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปครับแต่ว่าแปลกแห่งไหน เลขฝาน้ำแดงนะครับเนาะ เลขฝาน้ำแดงผมเห็น221เลขธูปไผตัวนี้จุดอยู่ข้างๆผมนี่122สิมาเลขนี้บ่ <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปครับ เดี๋ยวก่อนสิลุ้นเลขธูปเดี๋ยวผมสิพาทุกคนมาจับเลขบอลครับ งวดที่แล้วครับเล่าให้หา7ครับ งวดที่แล้วได้จับบอลได้457เลขออกล่าง57ครับ แม่1 ธันวาคม 2564นี่ให้โชคกับทุกคนอีกเด้อบ่ว่าจะเป็นเลขบอลหรือเลขธูป ขอให้ทุกคนเพิ่นถูกเลขถูกหวยถูก ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆได้แม่เด้อ เลข1ครับ
หมายเลข1ครับ
เลข1หรือว่าเลข7เดี๋ยวสิจับตัวที่2ครับ
หมายเลข
เลข 5ครับ
5ครับ
ถ้าบอล15กับ75ล่ะ อ่ะคือตัวเก่าขึ้นหมดที่แล้ว
บ่แน่บ่แน่
เดี๋ยวจะจับ ถือลูกที่3ครับ
หมายเลข
เลข9ครับ
แขนเสือแขนเสือ แขนเสือกับหมายเลข9คือกัน
บอ
แม่น
ครับผม
เนี่ย
เลขแรกได้เลข1ที่2ได้เลข5ที่3ได้เลข9 159หรือ759
เลขสวยเลขสวย
มาตัวใดน้อยเนาะ
เออ
759หรือ159ครับ นี่คือเลขบอลนะครับ
แม่น
การลองพิจารณามั้งครับเพราะว่า แม่เราอาจจะให้ก็ได้ แต่ก็บ่ได้ครับรู้สึกขนคิงลุก เพราะว่าจะเป็น15 75หรือว่า59หรือว่าจะเป็น79เนาะ หรือจะเป็น67เพราะว่าตัวนี้ก็อาจจะเป็นเลข6ก็ได้ อาจจะเป็น156หรือ756 ลองพิจารณาดูครับ งวดวันที่ 1 ธันวา 2564 เลขบอลครับ ส่วนเลขธูปเดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปครับ ขอตรงๆนะแม่เด้อ ขอให้ทุกคนเพิ่นได้โชคกับแม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ เลขธูปตัวที่สองครับผม เอ้ย เลขธูปตัวแรกครับ หมายเลข 5 ครับผม เลขธูปไอ้กบนานะครับ เพิ่นมาจุดธูปศาลแม่ฮันนี่ครับ งวดวันที่ 1 ธันวา 2564 ครับผม หมายเลข 5 ครับผม หมายลีเด้อแม่เด้อ งวดนี้สาธุ สาธุ สาธุแม่เอ้ย มาเลยเด้อแม่เด้อ ตัวนี้ หมายเลข 5 ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สอง ตัวที่สามกันครับ ครับ หมายเลขธูปตัวที่สองครับผม หมายเลข 2 ครับ ลมแฮงครับ ลมแฮง 52 ครับ 52 เลขธูปไอ้กบนาครับผม มื้อนี้เพิ่นมาจุดธูปแม่ฮันนี่ครับผม 52 ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันครับ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ งวดนี้ปังปังปัง รวยรวยรวยกันสู่ผู้สู่คนครับ นั่นแหละครับ เลขธูปตัวที่สามครับผม เลขธูปตัวที่สาม หมายเลข 6 ครับผม หมายเลข 6 526 หรือ 529 ก็ได้ครับ 526 หรือ 529 นี่ครับ เลขธูปไอ้กบนา เพิ่นมาจุดธูปแม่ฮันนี่ครับผม ศาลแม่ฮันนี่เนาะ มื้อนี้วันพระที่สองครับ วันพระที่สอง มื้อนี้ไอ้กบนาเพิ่นมาจุดธูปนะครับผม งวดวันที่ 1 ธันวา 2564 ครับ 526 หรือ 529 ก็ได้ครับผม ขอให้เอฟซี และกับท่านผู้ชมทุกคน มารับโชคไปนำกันนะครับเด้อ สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ มันหมาน มันหมานครับผม สวัสดีครับ